จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ครัวบ้านนอกกินแซ่บพามากินลูกชิ้นกันจ้ะ มากินลูกชิ้นกันจ้า มากินลูกชิ้นกับคนสุพรรณเสียงเหนือกันนะจ๊ะ <laughs> อันนี้น้ำจิ้มจ้ะ นี่น้ำจิ้ม แล้วก็มีผักหลายอย่างเลยจ้ะ มีทั้งผักชีจ้ะ แตงกวา มีแครอทด้วยจ้ะ แล้วก็มีลูกโดดจ้ะ จ้า ก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะจ๊ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณมากๆเลยจ้า จ้า เรามากินกันเลยจ้ะ โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลยจ้ะ ซื้อมาทอดเองจ้ะ ลูกใหญ่ อร่อยดีจ้ะ เป็นลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเอ็นหมูอะจ้ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะจ๊ะ เยี่ยมจ้ะ อันนี้มันเป็นลูกชิ้นเต้าหู้ปลาจ้ะขอโทษค่ะเมื่อกี้บอกลูกชิ้นปลา มันเป็นเต้าหู้ปลาจ้ะ อร่อยจ้ะ มาจ้ามากินลูกชิ้นกันจ้า ช่วงนี้ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์โคตรดังมากเลย <laughs> ส่วนเรานั่งกินที่โคราชนี่แหละจ้ะ <laughs> คงไม่ได้ไปกินยืนกินที่บุรีรัมย์หรอกจ้ะ ไม่ได้เสียบไม้จ้ะซื้อมาทอดเอง ไม่ได้ซื้อไม้มาด้วย ลืม <laughs> ก็เลยไม่ต้องเสียบไม้เลย ลูกใหญ่เต็มปาก เคี้ยวไม่ไหวเลย ต้องกัดสองทีจ้ะ ถ้ากินไม่สุภาพขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะ ลูกโดดเข้ากันมากเลยจ้ะ เต้าหู้ปลาก็แซ่บแซ่บ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปมันจะยาวไป <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะจ๊ะ ที่ให้การรับชมและติดตาม ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า